ดิเฮ้ย เบาๆนะทุกคน เหมือนผมจะได้ยินเสียงอีกคนหนึ่งอะ เฮ้ยนั่นไงทุกคน สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนด NOT นะ วันนี้ผมก็ได้เข้ามาในป่าเหมือนเดิมนะทุกคน ตามรอย แม่ลูกอ่อนนะทุกคนที่ เสือหรือแดงนะทุกคนไปเจอกันในป่านะทุกคนไปดูว่าเขาอยู่ยังไงมั่งนะทุกคนแล้วจะเจอหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคน แต่ในป่าเนี่ยมันเป็นหลายอย่างนะพวก สิ่งอันตรายอะไรพวกนี้เราก็ต้องระวังนะก็เตรียมมีดมาทุกคนก็ยืมแบบอะไรพวกนี้มาด้วยนะทุกคน ผมมาดูคร่าวๆเฉยนะว่าเขาอยู่กันยังไงแต่ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเจอหรือเปล่าถ้าเจออีกทีก็เดี๋ยวผมก็จะถ่ายดูนะทุกคนผมก็จะถ่ายดูเรื่อยๆว่า จะเจอไหมนะ ส่วนเล็กเนี่ยก็ตอนนี้ก็นอนรักษาตัวอยู่นะผมได้ข่าวว่าเพิ่งไปหาอาจารย์กะเหรี่ยงเพิ่งไป ทำแผลอะไรพวกนี้โปะแผลโดนสมุนไพรอะไรพวกนี้ก็อาการน่าจะดีขึ้นนะกลับไปเยี่ยมเพื่อนมาเมื่อกี้นี้ทุกคนส่วนเอกก็กลับบ้านเรียบร้อยนะทุกคน ก็เอกก็บอยบอกว่าฝากขึ้นมาดูหน่อยเพราะว่า แม่ลูกอ่อนเนี่ยได้ช่วยเอกไว้นะทุกคนผมก็เลยขึ้นมาดูนะทุกคน ไม่รู้ว่า จะเป็นไงบ้างนะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเริ่มเดินทางกันเลยนะ ก็ก่อนจะชมคลิปนี้ฝากคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมโอเคเราก็เริ่มเดินทางกันเลยครับผมเนี่ยทุกคน ก็จากที่แยกๆกับเอกรอบนั้นก็ตรงนี้นะ คือผมเดินรอบนี้ก็ผมก็จะเบาๆหน่อยนะเพราะว่าทุกคนอย่างที่ทุกคนรู้ว่าแถวนี้มันเป็น โจรที่ พวกบอกกันไว้นะผม save ตัวในการอยู่นิ่งๆแบบเบาๆเลยนะทุกคนเพราะว่าไม่อยากให้โจรมันตื่นตัวนะแล้วก็ถ้าเจอพวกโจรเนี่ยผมมาเนี่ยผมมีจุดประสงค์อีกอย่างนะทุกคน คือกะแบบ ถ้าเจอพวกมันเนี่ย ถ้าจับพวกมันได้เนี่ยผมก็จะจับนะแต่ถ้ามันอยู่ตัวเดียวแล้วผมก็กะจะจับเลยนะแต่ถ้ามันอยู่2ตัวไอ้2คน3คนอะไรพวกเนี้ยผมก็จะแอบสะกดรอยห่างๆเลยนะแบบอยู่ไกลๆเลยนะ เพื่อไม่ให้ มันรู้ตัวนะทุกคนและผมจะ ไปตามไปถึงรังมันใช่ไหมแล้วก็ผมก็จะนะถ้าเจอตัวนะ ผมก็สะกดรอยจนกว่าจะถึงที่ที่ผมบอกว่า ตามไปสุดได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะทุกคนถ้าเจอนะ ก็ถ้าเจอเนี่ยก็ถ้าตามเสร็จนะเราจะกลับไปเตรียมวางแผน กับเพื่อนๆทุกคนให้เรียบร้อยเพื่อมาดักจับ โจรพวกนี้ให้เข็ดเลยนะทุกคน โอเคตอนนี้เราก็ตามหาแม่ลูกอ่อนอยู่นะทุกคน เพราะว่า เพื่อนเอกเนี่ยรอดมาได้เพราะว่าแม่ลูกอ่อนเลยนะ โอเคเราก็เริ่มเดินทางไปหาเลยแต่ตอนนี้ต้องเบาๆไว้ก่อนนะทุกคน คือผมก็ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมแบบเป็นคนที่กล้าขึ้นมากเลยนะเพราะว่าผมไปอยู่ชายแดนนะผมรู้สึกว่า มันต้องทำตัวเงียบๆไว้หรือว่า ทำตัวแบบ เหมือนทำตัวแบบให้กลมกลืนอะไรพวกนี้จะได้พวกจับตัวยากอะไรพวกนี้นะทุกคน ผมก็ต้องทำอย่างนั้นไว้นะทุกคนเพราะว่าเพื่อไม่ให้ ทุกๆอย่างรู้ตัวว่าผมอยู่ไกลนะทุกคน มันก็เหมือนไปฝึกอะไรทุกคน เสียงเหมือนเครื่องบินเดินผ่านนะเอ้ยเดินผ่านบินผ่านนะข้างบนท้องฟ้านะทุกคน โอเคแล้วก็ตามรอยเรื่อยๆก็จากเอกเราจากเอกที่ เล็กบอกเนี่ยกับเอกบอกเนี่ยก็จะแยกกันตอนที่เราเจอกันก่อนนั้นนะก็จะแยกกันไม่ไกลมากนะทุกคน แต่ก็เมื่อคืนเนี่ยไม่แน่ ผมแปลกใจอยู่อย่างเดียวนะทุกคน พวกโจรเนี่ยมันจะมีมากสุดสักกี่คนเชียวนะทุกคน เราจะได้แบบจัดคนมาให้เยอะกว่ามันนะ จะได้จัดคนมาให้เยอะกว่ามันเพื่อดัก รวบทีเดียวเลยนะทุกคน ผมมีจุดประสงค์ที่ผมบอกไปนะทุกคน ก็เพื่อมาตามดูร่องรอย เพื่อกลับไปวางแผนให้ทุกคนนะทุกคน ตอนนี้คือผมเนี่ยสมบูรณ์สุดในกลุ่มเลยนะทุกคน แบบไม่เจ็บไม่อะไรเลยนะทุกคน คือผมเนี่ยเป็นคนที่แบบ ผ่านมา แบบยังไงไม่โดนอะไรเลยนะทุกคนก็ร่างกายแข็งแรงสุดในตอนนี้นะทุกคน แต่ร่างกายแข็งแรงแค่ไหนก็ไม่น่ายกเล็กไหวนะทุกคน ก็เล็กหนักมากนะทุกคน นี่ต้องขออภัยด้วย โอเคเราก็เริ่มมา ก็ยังคงไม่เจอนะทุกคน ก็เดินไปเรื่อยๆดีกว่า ถ้าเจอก็เราจะชี้ดู ดูจากร่องรอยก็ทางนี้นะ ก็เอากระเป๋ามาด้วยเนี่ยก็แบบ พบน้ำพบขนมปังอะไรมา ให้กับ แม่ลูกอ่อนนะทุกคน ก็จะมาขอบคุณด้วยที่ช่วยเพื่อนเอกอะไรพวกนี้นะ ถ้าไม่ช่วยเนี่ยเพื่อนเอกแย่นะ ต้องระวังอีกอย่างนะทุกคนคือสมิงนะทุกคน ไอ้สมิงแก่ที่นะ เอกบอกอยู่ดีก็เข้ามาโจมตีนะเหมือนจะไม่คุ้นหน้าเอกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ อยู่ดีก็โผล่พรวดเข้ามาโจมตีเอกเลย เอกบอกเอกไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันนะเพราะอยากจะอธิบายให้ฟังหน่อยทำไมผมถึงต้องมานะทุกคน แต่ดูจากร่องรอยกันฟันเนี่ย เหมือนท่านจะใช้ทางนี้นะทุกคนทางนี้เป็นการไป พวกโจรนะเหมือนจะใช้ทางนี้เป็นทางที่มันเดิน ทางไปนะทุกคน ผมมาคนเดียวนะผมตื่นเต้นมากเลยนะ ก็ถ้าเจอก็ตื่นเต้นนะถ้าเจอพวกโจรนะ แต่ถ้าเจอหลายคนก็ตื่นเต้นไม่ออกเหมือนกันนะ ถ้าเจอคนเดียวก็ตื่นเต้นนะทุกคนอยากจะจับมันให้ได้ด้วยไง เสียง นี่ทุกคนร่องรอย ผมว่าฝีมือพวกโจรแน่เลย ผมว่าใช่แน่เลยนะฝีมือพวกโจรนะทุกคน ก็มันจะมีถ้ำอยู่ข้างบนนู้นไปก็ไกลอยู่นะทุกคน ไม่รู้ว่าที่ทุกคนบอกผมว่าอยู่ในแดงอยู่ในถ้ำอาจจะเป็นถ้ำนั้นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะทุกคน ตอนที่แดงถูกขังไว้นะ ตอนนี้ก็แดงน่าจะปลอดภัยดีนะ ก็ลุงหมีกับเพื่อนกล้องก็ได้ไปช่วยไว้นะ ก็น่าจะปลอดภัยดีแล้วแหละ เดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อเลย ทุกคน ไม่เจอนะทุกคน แม่ลูกอ่อนเนี่ยที่ทุกคนบอกกันนะ ที่เพื่อนๆบอกกันนะเพื่อนเอกก็บอกไว้ผมแถวนี้นะ ผมไม่เจอร่องรอยหรือว่าอะไรเลยนะ อยู่จริงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะทุกคน หรือจะเป็นพวกภาพ หลอนหรือว่าภาพอะไรที่เพื่อนเอกคิดหรือเปล่าแต่ไม่น่าใช่ทุกคนเพราะว่าพวกเห็นกันหลายคน อาจจะเป็น แต่ไม่แน่ใจว่า แต่ถ้าผมมั่นใจนะว่ามันต้องอยู่แถวนี้นะทุกคน เมื่อกี้ผมก็เดินเดินลงมาหน่อยนะเพราะว่าเจอร่องรอยมีดฟันเนี่ย ไผ่เนี่ยผมก็ไม่อยากเดินขึ้นไปนะก็ save ตัวด้วยกัน เดินออกมาลงมาดีกว่านะทุกคน เดินลงมาดูแถวๆข้างล่างนี้หน่อยนะ โอเคทุกคนถ้าผมเจออะไรเนี่ยผมก็จะเปิดทุกคนชมนะแต่ตอนเนี้ยผมต้องรีบ หาแม่ลูกอ่อนกันนะ อย่างนี้ไม่แน่ใจว่า ไป ต่อ ลงมาแล้ว คือไม่เจอจริงๆหรือว่าผมต้องถอนใจหรือเปล่าไม่รู้นะ แกผมก็จะลองหารอบๆนี้อีกทีนะทุกคน แต่ถ้าไม่เจอนะผมก็จะกลับแล้วนะทุกคน เพราะว่าเนี่ยผมเดินออกมา ลงมาไกลมากเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมเจออะไรก็ผมจะเปิดให้ทุกคนชมอีกทีนะ คือเมื่อกี้เนี่ยดีนะที่ผมเดินเบานะ คือเมื่อกี้มันเดินไป3 คน 4 คนเลยนะไอ้พวกกลุ่มโจรนั่นนะ ดิเฮ้ยเบาๆนะทุกคน ผมจะได้ยินเสียงอีกคนหนึ่งอะ เฮ้ยนั่นไงทุกคน ผมเจอแล้วผมเจอแล้ว เห็นไหมครับ มันกำลังตามหาเพื่อนมันอยู่อีกคนหนึ่งคนที่ผมส่งหรือเปล่านะทุกคนเมื่อกี้มันคุยกันนะแบบ คุยกันแบบโมโหมากเลยบอกเพื่อนมันหายอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะ เดินไปก่อนแล้วนะ3-4 คนนะทุกคน คือถ้าผมมีหนังกระติกผมไปยิงกับบะเอ้ยหัวมันซะหน่อยนะแก้เผ็ด แก้แค้นให้เล็กนะทุกคน แต่หนังกระติกเนี่ยผมมันชอบขาดนะผมหงุดหงิดมากเลย ผมก็เลยไม่อยากพบมันเท่าไหร่นะ จริงๆทีสองทีก็ขาดแล้วนะทุกคนผมโมโหก็ตรงนี้แหละผมเลยไม่อยากพบมันนะ พอเดินไปนู่นนะทุกคน ก็เมื่อกี้นี้ก็มีเยอะอยู่นะ เมื่อกี้นี้อ๋อ4-5 คนนะเดินไปก่อนนะ คนนี้ก็เดินล้างท้ายนะทุกคนเหมือนคอยดู ทางให้ข้างหลังนะว่ามีใครตามมาหรือเปล่า ดูนะทุกคน นี่แอบจ้องมาเลยนะทุกคน นี่แน่แม่ คือผมติด ตอนพอเวลาอย่างเงี้ยผมดันไม่ได้เอาหนังกระติกมาทุกคนหนังสติ๊กนะ ก็อย่างที่ผมบอกไปว่ามันชอบขาดนะผมหงุดหงิดมากผมเลยแบบ ไม่อยากพบเท่าไหร่นะ แต่อย่างที่คนบอกว่าพบไว้ก็ดีมันก็ถูกนะทุกคน แต่น่าจะไม่ทันละ เนี่ยมันเหลือคนเดียวโอ้ถ้ามันเหลือคนเดียวแบบอยู่ไม่ห่างจากเพื่อนมันมากเลยผมจับมันแน่นะผมจับมาส่งตำรวจแน่นะ คือเพื่อนมันเดินไปข้างหน้านู้นนะ เหมือนมันจะแค้นไอ้คนไอ้ ผมหรือเปล่าไม่รู้นะเมื่อกี้มันเสียงมันพูดเสียงกันโมโหมากเลยนะ เหมือนมันจะแค้นผมหรือเปล่านะไม่รู้นะว่าเพราะเพื่อนมันหายไปคนหนึ่งนะ ก็สามแม่ลูกก็ไม่เจอนะไม่รู้ว่าพวกมันจับตัวไปหรือเปล่านะหรือว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าแม่ลูกอ่อนนะขออภัยด้วย ดีนะผมเดินอยู่ในป่าชายแดนบ่อยผมเลยรู้สึก ผมเดินเบาขึ้นเยอะเลย เจอไหมทุกคน สีฟ้าๆเสื้อมัน น่าจริงๆบอกนะ ถ้ามันอยู่แบบคนเดียวแบบโดดๆไกลๆเนี่ยผมจับตัวมาแล้วนะ ก็วันนี้ก็เตรียมเชือกมาเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยหมดเลยนะ คน น่าเสียดายที่มันอยู่กันหลายคนนะ ที่ผมตามไปเนี่ยมันยังไม่รู้สึกตัวเลยนะว่ามีคนตาม ลองตามไปถึง ไปดูว่าจะถึงฐานทัพมันไหมนะทุกคน ถ้าถึงเนี่ยผมก็จะแบบ ถ้าถึงฐานทัพมันเนี่ยผมก็จะเตรียมตัวกลับไปวางแผนกับเพื่อนๆเลยนะ มันจะวิ่งเดินไปฝั่งนู้นนะทุกคน มันจะเดินไปฝั่งนู้นนะ ก็น่าเสียดายมากนะทุกคน ไม่ได้ยินเสียงพวกมันแล้วนะ ไม่รู้ไปไหนกันละ ผมว่ามันอาจจะจับแม่ลูกอ่อน เอ้ย แม่ลูกอ่อนไปก็ได้นะ ก็ไม่เจอซะจริงๆนะทุกคน ไม่รู้ว่าหายไปไหนละ เดินกันไวมากนะทุกคน ไม่แปลกใจที่มันอยู่กันในป่าได้นะทุกคน เดินกันไวมาก ก็เดินซะหายไปเลยนะ เสียดายมาก ถ้ามันอยู่หลังไทยสักประมาณ 10 เมตรหรือว่าอะไรพวกนี้ผมจับมันกลับไปแล้วนะทุกคน โอ้ เสียดายมาก ส่วนแม่ลูกอ่อนเนี่ยก็คลาดนะทุกคน ไม่เจอจริงๆ ขอโทษด้วย อาจจะมาแบบ อยากเจออะไรพวกนี้ทุกคน เอาพวกของอะไรพวกนี้มาให้นะ ก็ไม่เจอ หายไปเลยนะทุกคน โอเค ผมว่าผมจะเดินทาง ผมจะไม่ตามมันต่อนะทุกคน เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าตามเนี่ยอันตรายต่อนะทุกคน เพราะมันมีกันเยอะด้วยแหละ ผมเซฟตัวในการกลับ ไปดีกว่านะทุกคน เพราะว่าไม่อยากอยู่ เพราะกลับไปเตรียมตัววางแผน และต้องกลับไปรอเพื่อนๆแบบหายดีกันให้หมดทุกคนก่อนนะ เราก็จะเตรียมตัว จัดการมันเลยนะทุกคน โอเค แล้วเจอกันตอนข้างนอกกันนะ เพราะว่าระหว่างทางเนี่ยผมไม่สามารถพูดดังได้ โอเค แล้วเจอกันทีเดียวตอนข้างนอกเลยครับผม โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้มาที่ทางข้างนอกแล้วนะ ก็เมื่อกี้เจอเข้ากับโจรแบบจังๆเลยนะทุกคน ก็แม่ลูกอ่อนเนี่ยก็ไม่เจอนะทุกคน ก็เสียดายมากนะ กะจะพาออกมาจากฝั่งนั้นนะทุกคน เพราะว่าอยู่ฝั่งนั้นนะอันตรายนะทุกคน เพราะว่า แต่ไม่เจอเนี่ย ผมเดาไม่ถูกว่าจะโดนไอ้กลุ่มโจรนั้นจับไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะทุกคน แต่ผมไปเจอมาเนี่ยก็อยู่กันสี่ห้าคนนะ แต่เหลือไอ้คนสุดท้ายเนี่ย ผมกะจะจัดมันแล้วนะ ถ้าผมมีกระติก ไอ้หนังกระติกนะทุกคน คือประเด็นคือ ไม่ใช่นะ ประเด็นคือที่ผมไม่พบเนี่ยคือแบบผมยิงสองทีสามทีแล้วมันชอบขาดนะ มันทำให้ผมหงุดหงิดมากเลยนะ ผมเลยไม่อยากจะพบมันเท่าไหร่นะทุกคน พอเวลาอย่างนี้ก็อยากจะได้หนังกระติก ก็อยากจะแบบเอายิง กูยิงเข้าไปเลยนะทุกคนจากตอนที่มันเผลอนะทุกคน ก็แก้แค้นให้เล็กนะทุกคน แต่ตอนนี้ก็ มันขาดไงผมเลยทิ้งไว้ที่บ้านหมดเลยสองกับสองอันสามอันนะทุกคนก็เสียดายมากนะทุกคน แต่ตอนนี้ผมก็ได้ออกมาจาก ป่าแล้วนะนี่ก็ทางธรรมดาที่เขาเดินกันนะทุกคน ก็น่าเสียดายมากนะส่วนมีดเนี่ย ถ้าไม่ติดที่มันมาเยอะนะตอนที่มันมาเยอะแรกๆนะผมตอนนั้นผมกำลังหาแบบแม่ลูกอ่อนอยู่เลยนะทุกคนกำลังหาแบบรอบๆมันมาเนี่ยผมได้ยินเสียงผมรีบแอบเลยนะ ผมรีบแอบแล้วไอ้คนเมื่อกี้เนี่ยผมเกือบไม่เห็นแล้วนะ ถ้าผมแบบออกไปแล้วเนี่ย ผมโดนแน่ๆนะทุกคน ผมโดนแน่ๆจริง ๆ ดีที่ผมแบบออกไปช้าแล้วก็ save ตัวในการฟังเสียงก่อนนะผมฟังเสียงปุ๊บนะผมได้ยินปุ๊บผมรีบแบบ หยุดชะงักการเดินเลยนะทุกคนแล้วก็รีบเข้าแอบที่เดิมนะทุกคน แต่สะกดตามรอยตามไปได้ไม่ไกลนะทุกคนกาจะถ้าเจอสถานที่ของมันอ่ะอาจจะวางแผนกับกลับมาวางแผนกับเพื่อนๆนะทุกคน ก็กลับไปล้อมจับกันเลยทีเดียวนะทุกคน แต่น่าเสียดายนะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมก็จะเตรียมตัวกลับกันแล้วนะทุกคนเพราะว่าอยู่ในป่าเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกคนเพราะตอนนี้ก็เป็นเวลาแบบ ก็เย็นๆมากเลยเหมือนกัน ก็จะเตรียมตัวกลับกันเลยก็ ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผม